เพราะคำคมไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือเส้นทางสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Happiness Success พื้นที่ที่เราสำรวจภูมิปัญญาเพื่อความสุขและความสำเร็จของชีวิตค่ะ คลิปนี้เราจะเจาะลึกคำพูดอันทรงพลังของนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรสี่สมัย William E. Gladstone นั่นคือจงมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีและสิ่งที่คุณเป็น เปิดใจกับทั้งสองอย่าง แล้วคุณจะไม่ต้องตามล่าแสวงหาความสุข เรามาแบ่งคำคมนี้ออกเป็นสามส่วนกันค่ะ ส่วนแรกจงมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีและสิ่งที่คุณเป็น ในส่วนนี้นะคะ กระตุ้นให้เราค้นพบความสุขภายในตัวเราและสถานการณ์ปัจจุบันของเรา คุณสามารถนำมาใช้กับชีวิตส่วนตัวนั่นก็คือ ให้คุณเห็นคุณค่ากับสิ่งเล็กๆน้อยๆ การยอมรับจุดแข็งของเราและไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา ลองนึกดูนะคะ บ่อยแค่ไหนที่เรามองข้ามด้านบวกของชีวิต เพียงเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราขาดมากเกินไป และในส่วนของชีวิตการทำงาน มันเกี่ยวกับการค้นหาความพึงพอใจในบทบาทหน้าที่ของเราค่ะ ให้เราตระหนักถึงความสำเร็จของเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปไล่ตามการเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งมันเป็นเรื่องของภายนอก ส่วนที่สอง เปิดใจกับทั้งสองอย่าง สิ่งที่คุณมีมันก็ทำให้คุณมีความสะดวกสบาย และในสิ่งที่คุณเป็น มันก็ทำให้คุณได้มีคุณค่าลึกซึ้งกับตัวของคุณเอง และส่วนที่สาม แล้วคุณจะไม่ต้องตามล่าแสวงหาความสุข เพราะคุณมีความสุขอยู่แล้วจากสิ่งที่คุณมีและจากสิ่งที่คุณเป็น คุณสามารถสร้างชีวิตที่เติมเต็มจากภายใน คุณสามารถนำมาใช้กับชีวิตส่วนตัวคือ ให้คุณมีความสุขกับช่วงเวลาณปัจจุบัน ลดความสำคัญของการแสวงหาแหล่งความสุขภายนอก จะดีแค่ไหนถ้าคุณรู้ว่าความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องไล่ล่า แต่เป็นสิ่งที่คุณสามารถปลูกฝังได้จากภายใน และในชีวิตการทำงาน คำคมนี้ทำให้คุณได้เห็นว่า งานของคุณมีความสุข มีความหมายมากขึ้น เมื่อคุณชื่นชมกับตำแหน่งในปัจจุบันของคุณ และมีส่วนร่วมต่อความสำเร็จของทีม คุณจะพบความสำเร็จโดยไม่จำเป็นต้องไล่ตามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณคุณกลาสตันสำหรับคำคมนี้นะคะ และเราขอปิดท้ายว่า เพราะคำคมไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นเส้นทางสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ และความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีและสิ่งที่คุณเป็น ไม่จำเป็นต้องค้นหาความสุขที่ดีกว่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง หากคุณพบแรงบันดาลใจในคลิปนี้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ แล้วพบกับ Happiness Success คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ